สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูไก่ทอดขมิ้นครับ เป็นเมนูไก่ทอดที่อร่อยมากๆอีกเมนูหนึ่งนะครับ ตัวไก่เนี่ยจะมีความกรอบนอกนุ่มในนะครับ แล้วก็มีความหอมของสมุนไพรทอดด้วยนะครับ โดยเฉพาะตัวขมิ้นเนี่ยนอกจากจะให้สีสันที่สวยงามแล้วนะครับ ก็ยังช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็ความอร่อยให้กับไก่ทอดของเราด้วยนะครับ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆก็อร่อย หรือว่าจะทานเปล่าๆก็อร่อยนะครับ สูตรนี้เพื่อนๆสามารถทำทานทำขายได้เลยนะครับ รับรองว่าใครได้ทานนี่จะต้องติดใจแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกจะเป็นสะโพกไก่ daddy ใช้ประมาณ หนึ่งกิโลกรัมครับ ต่อไปเป็นกระเทียมสำหรับทำกระเทียมเจียวประมาณ ยี่สิบ กลีบครับ ต่อไปเป็นขมิ้น สอง ช้อนโต๊ะ รากผักชี สาม ราก กระเทียมจีน ห้า กลีบ แล้วก็พริกไทยป่น หนึ่ง ช้อนชาครับ ต่อไปเป็นแป้งทอดกรอบ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือ หนึ่ง ช้อนชาครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็นำสะโพกไก่เนี่ยไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะมาแล่เอากระดูกออกครับ วันนี้ daddy เลือกเป็นสะโพกไก่นะครับ มันก็จะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกใช้เป็นชิ้นส่วนไหนของไก่ก็ได้นะครับ พอเราแล่กระดูกออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นครับ วันนี้ daddy จะหั่นชิ้นใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับ เวลาทอดออกมาแล้วเนี่ยก็จะได้มีความนุ่มครับ ถ้าสะโพกไก่ชิ้นไหนมันใหญ่เราก็จะหั่นเป็นสามส่วนนะครับ ถ้าชิ้นไหนมันเล็กเราก็จะหั่นประมาณสองส่วนครับ นี่นะครับ เราแล่เอากระดูกออกนะครับ จะได้ทานได้ง่ายๆ แล้วก็ตัดให้เป็นชิ้นครับ เสร็จแล้วเราเตรียมมาหมักได้เลยครับ เราจะมาตำเครื่องหมักกันก่อนนะครับ อย่างแรกเราใส่รากผักชีลงไปครับ โขลกรากผักชีให้ละเอียดนะครับ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมแล้วก็ขมิ้นลงไปครับ เราโขลกทุกอย่างให้ละเอียดเข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็ใส่พริกไทยลงไปครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเครื่องหมักไก่นะครับ นี่นะครับ สีสันสวยงามแล้วก็กลิ่นเนี่ยหอมมากๆเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำกระเทียมมาตำให้ละเอียดเพื่อทำกระเทียมเจียวครับ เราตำต่อไปได้เลยนะครับ ตัวสีของขมิ้นที่มันติดที่ครกอยู่เนี่ยก็จะทำให้กระเทียมเนี่ยมันสีเหลืองสวยไปในตัวเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำเครื่องหมักไก่มาใส่รวมกับไก่ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็เติมเกลือลงไปแล้วก็ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ ขยำไปเรื่อยๆจนไก่เนี่ยเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตัวแป้งทอดกรอบเนี่ยจะช่วยให้ไก่ของเราเนี่ยมีความกรอบนอกนุ่มในนะครับ แล้วก็ช่วยให้ไก่ของเราเนี่ยมันไม่หดตัวด้วยนะครับ พอคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราเตรียมนำไปทอดได้เลยครับ daddy จะใส่น้ำมันลงไปเยอะสักนิดนึงนะครับ จากนั้นเราตั้งให้ร้อนครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเรานำกระเทียมลงไปเจียวก่อนเลยนะครับ ตัวน้ำมันที่เราจะไปทอดไก่เนี่ยจะได้มีความหอมด้วยครับ เจียวกระเทียมไปเรื่อยๆจนเหลืองกรอบ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ นี่นะครับ ตัวกระเทียมก็จะมีสีเหลืองสวยงามเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราตั้งน้ำมันให้ร้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปทอดเลยครับ จากนั้นเราก็เบาเป็นไฟกลางนะครับ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆจนไก่สุกเลยครับ พอด้านหนึ่งมันเหลืองกรอบแล้วเราก็กลับด้านครับ ทอดทั้งสองด้านให้เหลืองกรอบเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ นี่นะครับ ตัวไก่ด้านในเนี่ยจะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำนะครับ แล้วส่วนด้านนอกก็จะมีความกรอบนะครับ พอเราสะเด็ดน้ำมันจนแห้งแล้วนะครับ เราก็นำมาทานได้เลยครับ เวลาเราเสิร์ฟเราก็จะเสิร์ฟคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวกรอบๆนะครับ สีเหลืองนวลสวยงามมากๆเลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเมนูไก่ทอดขมิ้นครับ เป็นเมนูไก่ทอดอีกเมนูหนึ่งที่อร่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีความหอมของสมุนไพรทอดนะครับ สีเหลืองนวลสวยงามนะครับ แล้วก็รสชาติเค็มกำลังดีเลยนะครับ มีความกรอบนอกนุ่มใน ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆก็อร่อย หรือว่าจะทานเปล่าๆก็อร่อยนะครับ สูตรนี้เพื่อนๆสามารถทำทานทำขายได้เลยนะครับ รับรองว่าใครได้ทานเนี่ยจะต้องติดใจแน่นอนครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ